เอาละ ตอนนี้ฉันจับตัวอีบ้านั่นได้แล้ว และฉัน จะให้มันเป็นพวกของฉัน เอายามา ไม่ต้องมาฟังฉันเลยฉันก็แค่เกิดมาเป็น ฉันก็แค่เกิดเอาเกิดมาเป็น เอิ่มแอปเปิลเหมือนพวกแกทำไมพวกแกต้องมา ทำให้พวกฉันนั้นกลายเป็นแอปเปิลชั่วร้าย แอปเปิลที่เป็นพิษ ก็ ฉันไม่ชอบแกไงล่ะ งั้นเหรอ กันฉันจะ ไม่เนี่ยออกไป เฮ้ยเฮ้ยยานี้ยังไม่ได้ใส่ฤทธิ์ไอ้แก เฮ้ย ใส่ก่อนเอามา ชึบเสร็จแล้วครับหัวหน้า เออเอาละ แกเตรียมตัวกันเป็นพวกฉันได้เลย มาสิ ไอ้ หลบ ไอ้ ใครจะไปโดนได้ง่ายวะ ไอ้ แตก เฮ้ยมันจัดการยากจริงนี่วะมึงอย่าขัดขืน มึงไงมึงมึงอย่าขัดขืน ยังไงยังยังไงอ่ะ กูอย่าขัดขืนไงเอ้ยไม่โดน เออเอ้ยนี่สามารถรักษาแผลได้ไม่ไงฉีดตัวฉันเลย ขอบคุณนะแก ไม่ขอบคุณ ไม่ขอบคุณ อะไรฮะ นี่การยามันสิ้นซากไปซะ เอายานี่มา ไม่แน่ออกไปเลยแกนี่มันซนใช้ได้นะ เฮ้ย ยุบ โอ้ ช่วยฉันด้วย เออเออเออ แอะ ตาผมแล้วอือ แก โอ้ย งั้นผมก็ฉีดยาให้พี่แหละ อือปล่อยยาทิ้ง ไอ้แกต้องตายทรมาน แต่ฉันยังไม่เลือกประหารแกตอนนี้ถ้าแกยังดี ถ้าแกยังยอมรับว่าแกคือพวกเดียวของฉัน แกจะได้ เอิ่มเป็นพวกเดียวและแกก็จะได้ เป็นสิ่งที่ดีเงี้ย เอาละแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเอิ่ม ทำให้ข้อมือของฉันนั้นดีขึ้นไม่ใช่ข้อมือ แขนของฉันที่หักแบบโง่ๆนั้น กลายเป็นแขนปกติปกติ ปกติไม่ปกติอีก เทมาก็ได้ไหม มันไม่ปกติสักทีนึง กูไม่ไหวแล้ว ทำไมไม่ปกติเลยสักทีนึงเลยวะ แขนกูเป็นอะไรวะ ไม่อะไม่อะไม่อะ ไม่แน่ได้แล้วโว้ยคราวนี้แหละแก เตรียมตัวตายได้ เฮ้ยยังอ้วก ตึมตึมหัวเลย แล้วคราวนี้มันก็จะสลบไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวฉีดอีกทีนึงให้มันแน่ใจให้มันแน่ใจ แน่ใจแน่ใจให้มันแน่ใจอยู่นี้อีกโอ้ย โอ้ยน่าจะเป็นผลกรรมของมึงนะไอ้หัวหน้าเวร จริงเหรอ เออเดี๋ยวกูช่วยมึงให้ เออแล้วจะพูดมึงกูกับกูได้ไง ตีนี้มันถึงขั้นหัวหน้าเลยนะเว้ย เอ้ย นี่ดิ โอ้ย เอาละแก ตอนนี้แกสลบอยู่ใช่ไหมเอาละ ไปหาผ้าเสื้อผ้ามันซะ ฟุบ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  โอ้ โอ้โอ้ช่วยกูด้วยเพื่อนรัก เออกูเดินกูเดินกูเดินฟุบ ฟุบโอ้ยเหี้ยโอ้บันไดหาใน หายนะ กูแค่แค่เดิน เดินไปเดินไปเออเดินไปเฉย ฟุบฟุบ นี่ไงได้แล้วเว้ย โอ้ย โอ้หัวหน้า หัวหน้าครับเออมีคนตายอยู่ปากไปหาเสื้อมันซะ โอเคครับฟิว อืมไปโอ้ fuck fuck you โอ้ชิบหายแล้วหัวมันลอยมาจากตรงนี้ได้ไงวะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเหี้ย นี่มึงให้กูตายเหมือนเหมือนมึงใช่ไหม ใช่เว้ยพวกกูอิจฉาที่มึงไม่ตาย อี นี่แน่ตายซะ กูไม่ตายเพราะกูเป็นผีว้าย อาชีพหายแล้วหัวใครลอยมาวะ เฮ้ยต้องขึ้นไปปลุกหัวหน้าก่อน อือ <coughs> โอ้เจ็บคอ ว่าทำไมมันเจ็บคอวะ เออละหัวหน้า คือเออมันมีหัวคนสองคนมาทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยแหกปากเสียงดังว้ยเอ้ยแหกปากเสียงดังเอ้ยโอ้โอ้อ้า อู นี่กูกลายเป็นหัวมัน แกต้องเป็นพวกกับฉันโอ้กูกำลังจะตาย ตายอยู่อ่ะยอมยอมแพ้ แล้วนี่ตายกันสองคนแล้วเหรออ้าว ไม่ความเร็วความเร็วสูงต้องต้องแบบนี้เด้โอ้โห โอ้ขาเกือบถลอกเย็ดแม่โอ้โหขูด เอาหัวหน้าครับผมรับบาดเจ็บไปไปซะไปไม่งั้นจะไล่แกออก ไปไปไหนไปไป โอโอเคครับ ไปไหนวะเหี้ยไปมึงกูจะยิงมึงนะ ไปโอเคครับโอเค ฟู ชิบอึบนั่ง โอ้ยไม่ครับโอเคลงไปดิ คนที่คล่องแคล่ว ขนาดวิญญาณน่าจะทำอะไรกูไม่ได้ใช่ไหม เอ้ยทำไมกูทำอะไรกับมันไม่ได้เลยวะ ไปกัน ไปเลยไปเลยไม่เจอเราจะไปไหนอะ ไม่รู้ว่ะเพื่อน แต่หัวหน้าเขาบอกว่าเงียบถ้าไม่เงียบก็ต้องโดน เนี่ย ชิบหายแล้วโอ้กูไม่น่าพูดเลย ไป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  เราก็พูดเหมือนกันนี่หว่าเออถ้ากูพูดกูก็ต้องโดนลงโทษ เย้ยยิงตัวเองดิ ชิบหาย กูไม่อยากฆ่าตัวตายว่ะเออ ไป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  ดวกหูไม่สัตว์ เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ ก็กูดวกหูอ่ะ ดวกหูเหรอโอ้ยก้นกูตีก้นกูก็ได้นะไม่ใช่มายิงก้นกูแบบนี้โอ้เสื้อสูทกูเปิดหมดแล้วกูต้องไปซักใหม่แล้วตอนนี้กูเจ็บจี๊ดมากเลยอ่ะ อืม oh my god อี ฆ่าไอ้นี่ตายไปเลย นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยเสียงอะไรวะน่ะรำคาญเว้ย โอ้แต่จริงๆมันขูดผนังฉันอะ น่าจะออกไปได้ยังไงวะเนี่ยโอ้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  โอ้โอ้ my god โอ้โอ้ย เออ โอ้กูเป็นหัวแบบนี้อีกแล้วทำไมกูเป็นหัว ตลอดเลย โอ้ my god ฉันจะต้องไปฉันจะต้องไปโอ้โอ้โอ้หักเป็นส่วนๆ ขึ้น อ้าวมันขึ้นไปไม่ได้โอ้ ขึ้น ขึ้นโอ้ หัวฉันขาดไปเรียบร้อย เฮ้ยหัวฉันยังไม่ขาด โอ้โอ้โอ้ ขาดไปเรียบร้อย อ้าวมันยังออกไปไม่ได้ ออกไปไม่ได้ เอาก็ออกทางนั้นไงเนี่ยออกทางนั้นน่ะออกทางนั้นน่ะโอ้แล้วกลัวมึงฆ่ากูต้องมีเตียอะไรวะบักห่ามึง เอ้ยขอโทษขอโทษกูก็แค่ยิงปืนชี้เฉยเออ my god โอ้ my god แต่ดีนะว่ามีพระเจ้ามาเสกยาเป็นพระเจ้าบักหาอะไรก็ไม่รู้เป็นเขาเป็นพระเจ้าเฮียอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็มาเสกยาให้กู นี่ แล้วก็นี่โอ้โหแป๊บเดียว เออขอโทษด้วยนะมึงน่าจะไม่หักใช่ไหมโอเคไปละ ไม่หักเตียงดี เฮ้ยกูฟันมึงโอ้ หัวกูแล้วก็หัวกูเฮ้ย หัวคน what เออนี่เป็นวิญญาณเฮียอะไรวะเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งสถิตวิญญาณแล้วนี่หว่า เอาเราแต่ยังไงเดี๋ยวตัวละครเราก็ต้องเกิดใหม่เลยนะ ไปไปไปแล้วไปไหนวะ อาจจะออกทางนี้นี่แหละ ไฟหมดดูโอ้ กูก็นึกว่าออกทางนั้น หัวกูขาดเหมือนเดิม อาจจะต้องออกทางนี้นะมันออกได้มันหนีอ๋ออ๋อน่าจะเป็นข้างบนใช่ไหม เออน่าจะใช่เออพ่อบ้านใจกล้า ฉันจะปีนฉันจะปีนฉันจะปีนอุ๊บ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  อือ เกาะเกาะไอ้นี่ไว้เออ เกาะไอ้ที่มันขึ้นมาไว้ ท่อระบายน้ำท่ออากาศ ยินยินมากโอ้ยโอ้ยเสบตาเสบเสบตาโอ้ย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 จะจะล่วงฉันจะล่วงอุ๊บ อุ๊บ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ดูจากหน้าต่างดิ เฮ้ยเอาละโอเคตอนนี้ฉันก็เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง เอาละโอเคตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างฉันปีน ขึ้นข้างบนอ๋อมันมีรูอยู่นี่ไงรูเล็กๆนี่ไงจับรูตรงนี้ แล้วก็ต้องจับรูไอ้เล็กๆนี่ไว้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เสียบตาเสียบตาเอา กระโดด เฮ้ยอะไรมันวะอะไรวะมันแวบๆวะ ต้องจับรูเล็กๆเออ ต้องจับ เออโอ้ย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 กำลังจะตกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย หนูเป็นบ้าเลยเว้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ไม่ไหวแล้วเออ my god ค่อยนี่ เกทำไมเกยังไม่ตื่นมาฉันต้องโบกกระบาลมันก่อน ฮึบ ฟึบ ไม่ไงโบกกระบาล เอ้ยไอ เออละเพื่อน อ๋อหัวหน้า ไม่หัวหน้าเองเหรอแล้วนี่ผมมาผูกเชือกอะไรตรงนี้ ตรงนี้ผมจะถอดมันก่อนนะแป๊บนึงนะ ไม่แน่ถอดซะละ เอาหัวหน้าหัวหน้ามาทำอะไรจะมาจุบผมเหรอเนี่ยเดี๋ยวผมเตะออกไปเลยนะ นี่แน่ ไปจะเสยคางเข้าให้เลยเกมคุณก้าวร้าวจริงๆเลย เราต้องใช้ยาที่มันเหมือน ไอเด็ดเหมือนไอ้นี่เลยแหละเพราะไอ้นี่มันก็เป็นยาเด็ดแบบเด็ดมากเลย เอาล่ะเอายาเสียหลังมา ฉันว่าจะเป็นยานี่ใช่ไหม เอาล่ะ โอ้ยโอ้ยเอาล่ะ อ้าวสวัสดีครับหัวหน้าโอ้ย อันนี้ยาอะไรครับโอ้ไม่ใช่ยาอะไรเออแต่มือผมหักอะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร แกไปทำงานได้ซะ โอเคครับผมไปแล้วก็ได้ครับโอ้ย อ่าอย่างงี้เดียวอ่ะ เดี๋ยวนะ กูสร้างภาพดวงตาเว้ย ไม่แน่สวยนะ ยาที่มันใช้มันไม่ มันไม่จริงหรอก ไปที่มันกระโจนใส่กูกูเห็นอะไรกูไม่รู้กูเดกเข้าไปแล้วแหละ มึงตายมึงตายอย่างเดียวมึงตายเฮ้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 ยมึงก้าวเราไอ้มึงตาย ตายตายตายยังไงกูจะช่วยเหลือมันให้ได้ ตาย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 ต้องใช้ไม้เด็ดแล้วดิวะ เออจริงด้วย เออถ้ามึงยังไม่ขัดขืนมึงจะเจ็บกว่านี้นะ อะไรหมายความว่าอะไรนี่ล่ะ ฟุบ ถ้ามึงขัดถ้ามึงขัดขืนมึงจะเจ็บมากๆใช่ไหมหัวหน้า ใช่อะไร โอ้ นั่นไง มึงขัดขืนมึงก็จะเจ็บแบบนั้นแหละ ไม่ยิงขู่เลย เฮ้ยกูจะไม่ยอม นี่คือยาที่กูเอฟ เก็บมาจากพ่อบ้านใจกล้าคนหนึ่ง ที่เขาเป็นคนดีแล้วเขาก็ให้ กูชื่อว่าพ่อบ้านใจกล้า กูนะ โอ้ยจริงด้วยกูให้มันนี่หว่า โอ้ยจริงด้วยกูให้มัน เอาละนี่คือยาสมุนไพรโอนติเน็กไม่ในฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป วู้ วู้ ว้าว what the fuck วู้มีพลังมากสามารถเสกอะไรก็ได้เดี๋ยวกูจะเสกตัวเองในอนาคต โอ้ยเจ้าเมียจ๋าโอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยเอ้ยมึงทำอะไรกับกูยะ ฮะ ยังกูอยู่ที่ไหนยะ เฮ้ยมันเกินไปแล้วว่ามันเสกร่างผู้หญิงได้เว้ยเฮ้ยมันเสกตัวเองในมิติผู้หญิงได้งั้นมึงหยิบปืนมาปืน ครับเออ ยิงแม่งเลย อ้าอะไรยะ ไม่แน่ไปไปไปกระโจนมัน ไอ้ ควบคุมแม่งเลยไม่เนี่ยควบคุม นี่ ควบคุมนี่คือการควบคุม โอ้ยรังผู้หญิงตายแล้วมึงคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้ง่ายไงวะ ตายซะ คำพูดแกสุดท้าย ไอ้ ไม่แน่โอ้ยเจ็บ เออ เออนี่โอ้ โอ้ย หัวโขกไป ตี ไม่แน่ ตายตายยังไงก็ไม่ต่างกันหรอก ฟุบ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  ฟุบ กูไม่ต้องเสกอาวุธเลยเพราะมันง่ายมากในการฆ่ามึง นี่ไงโอ้ยฉันจะฆ่าแก ฆ่าแกเหรอ อุ๊ฟ นี่เนี่ยโอ้ โอ้ฉันรู้สึกว่าฉันมันจะแขวนคอตัวเองเลยแฮะ นั่นแหละนี่คือผลกา กองแกฉันหายใจไม่ออกโอ้ย หลังจากนั้นไอ้นี่ก็หยุดเวลาแล้วก็เสก มันเสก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 อะไรฮะเสกนโมนโมโควิดตายทุย อ่ะล่ะโอเคฉันจะเสกไอ้นี่มาไม่คราบเลือดเต็มไปเลย คราบเลือดเต็มแล้วไงวะเออคราบเลือดเต็มแล้วไง โอ้ยทำไมมันแขวนไม่ได้ไม่ไงต้องแขวนตรงนี้แหละไม่ไง มันไม่มันไม่เกี่ยวอ่ะโอ้ โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ต้องถูกติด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 หมดเลยอะ เฮ้ย ในผลกรรมแกคิดว่าสามารถถอดมันออกได้แล้ว ตอนนี้ฉันปรับให้มันเป็น รุ่นดีดีแล้วล่ะเอาล่ะแกนี่ต้องเตรียมตัวทรมาน ทรมานอย่าง ซาดิสเอาล่ะแกคนคนหนึ่ง แกต้องเตรียมตัวตายซะไอ้ปืนเฮียนี่มันเป็นเป็นอะไร มันเป็นอะไรโอ้กูถูกจับผู้ชิบหายแล้วโอ้กูถูกจับไปที่เรียบร้อย โอ้กูถูกจับโอ้ยกูถูกจับอุ้ยทรมาน ทรมานเหลือเกินโอ้ my god เฮ้ย ฉันก็ยังไม่ตายเหมือนกันนะ เฮ้ย ไม่แน่โอ้ย ไม่แน่มันตายแล้ว ออกไปซะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ฉันตายเอาละใครต้องตายซะ ไม่นะยะไม่แน่ ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะว่าใครอยู่แถวๆนั่นน่ะ จงเปิดซะยาก็ได้ กูสร้างเป็นชั่วโมงเอาละแกตาย แกก็ไม่ต่างมันกับไอ้ลูกสมุนนี่พวกนั้น อืมจะสามารถเสกฉัน ในอนาคตแบบ <coughs> โคตรเจ๋มแรมได้เลย โอ้ดิฉันรู้นะว่าแกต้องทำให้ฉันแน่ๆพูดโดเรมอนมาบอกฉันเอาล่ะฉันรู้แล้วโอเคฉันเตรียมพร้อมเอา minigun มาติดตัวตัวแล้วล่ะ แก ตายไม่ตายหรอกไม่ตาย ตายตายมึงจะตายอย่างเดียวเออจัดการมันอย่างนั้นแหละ มาเดี๋ยวกูหยิบเอง ได้ได้ได้ ตอนนี้กูรู้ว่ามันจะฆ่ากู พวกกูเป็นตัวไรประโยชน์ เอาล่ะโอเค แกจะฆ่าฉันทำไมก็ฆ่าฉันไปเลยเพราะฉันก็เป็นตัวไรประโยชน์อยู่แล้วแหละ เออมึงรู้ได้ไงก็กูเป็นตัวจากอนาคตกูก็รู้อยู่แล้วจินนิสัยมึงอะ โอเคมึงจะฆ่ามึงเลยนะโอเคยอมยอม ไอตัวปลอมไอตัวปลอมกูไม่ใช่ตัวปลอมมันมึงเรียกกูมาทำเพื่ออะไรไอตัวปลอมปูปูปู ฆ่าแม่งเลยฆ่าฆ่าหมดฆ่าฆ่าหมดฆ่าฆ่าแม่งหมดเลย เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายกูรู้มึงนะว่ามึงยังไม่ตายมันรู้ได้ไง มันใช่ไงกูยังไม่ตาย เออ กูยังไม่ตายพวกกูเป็นเอฟไซเมอร์โว้ย ไม่แน่โอ้ย คอกูไอ้ จะฆ่ามันดวงวิญญาณที่อาฆาตแค้น มึงตั้งหลายวันแล้วเว้ยมึงตายมึง มึงตาย มึงตาย ชิบหายแล้วโอ้โหโอ้ my god what the fuck ทำไมไม่โหดขนาดนั้น
สาวหน้าตามันบ่มันมันสวยเนาะข่อย
เอาล่ะโอเคถัดไปที่ฝั่งนั้นปะ ถัดไปที่ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นคือฝั่งไหน ฝั่งนี้เว็บแฟบแฟบแฟบ
หาหยังก็บ่ได้ เฮ็ดโดนเกินไปเฮาสิเพราะว่าพ่อแม่
อืมเทพเจ้าครับเอาล่ะ ผมขอ อืม ขอไปบุกไอตัวนั้นอะ อืมคุณให้ ให้ไปบุกหน่อยได้ไหมอ่ะคุณอืมคุณไปบุกให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะผมกลัวมันมีปืนอ่ะมีอาวุธด้วยเยอะด้วย ได้สิแล้วของตอบแทนนะ ตูดตูดตูด โอ้เสียงรถบรรทุกหมายความว่าอะไรก็ที่เห็นไปแวบๆเมื่อกี้ แวว โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่เลยยึดแม่เอ้ย โอ้ขนาดนั้นกูให้ เอิมโอ้โหข้างในมีอะไรมีรถเป็นเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสิบร้อยล้านคันมีรถหลายชนิดเลยของญี่ปุ่นของไทยของหลายประเทศ เออรัสเซียก็ด้วยเซกุชิก็มี
ย่านพ่อลูก
เอาละ
ลูกข่อยในวัยรุ่นข่อยย่าน
โอเคเอาล่ะเดี๋ยวแกจะต้องไปจัดการมันโอเคไม่งั้นฉันจะเอา รถพวกนี้เป็นขี้หมดไปเลย ได้ เออ จริงเหรอ ขอบคุณ ได้เลย
เก่งภาษา
ตัดไปที่ฝั่งตรงนั้นโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ย เฮ้ยยังไม่ตายได้ไงไม่แน่ให้ ให้มันยังไม่ตายกูยิงมั่วเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงสาดไอ้สัตว์เหี้ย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 สัตว์สัตว์เหี้ยสัตว์สัตว์เฮ้ยมันตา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 ยโอ้กูยังไม่ตายโอ้กูยังไม่ตาย ตายมันตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตายโอ้ช่วยกูด้วยโอ้กูได้ยิงโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูฆ่ามันก่อนนะ หนึ่งเราโดนยิงตายซะกูยังไม่ตายได้ไง ตาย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  ตายมึงตาย โอ้ยกูตายดีกว่าไอ้เหี้ยโอ้ เฟล
นะ
อะไรวะนั่นอะ
ก็ไปให้รู้ว่า
เฟล เฟล
แม่มึงน่ะมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องด้วยหัวเดียวกันนี่
เฟลเฟล โอ้ยสะทกสถานโอ้มัน
ปัญหา
มันใจมันเต้นใจมันเริ่มเต้นเฟล
ด่ามาว่าอะไร หาตามนี่แหละเขา
ฟิวฟิว
แม่
ฟิวไม่ได้แทงเลยสัก
ไปด้วยมั้ง
นิด
พวกเขาเลยคิดว่าพวกคุณไม่มี เที่ยวมี
โอ้ แล้วเว้ย
เห็นว่าเขาสั่นมันน่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ย
มัน
จะไปล่าที่อื่นเว้ย
ลูกมันจะสอบเข้าเตรียมทหาร บอกให้ให้หมวด
ลงข้างล่าง
นำวิธี แนะนำเขาเลยบอก
ฟุบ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 จัดสัดจัดส่วน โอ้ยฉันกำลังจะตายแบบนี้วันนี้ทำไมกระจกมันเป็นทำไมกระจกมันเหลือเท่านี้ เฮ้ย ยิงโชว์ ยิงยิงไปเลย ไม่ทำไมแตกก็ให้มันรู้ไปประตูนี่พังไปเลย เฟล โอ้ว้าวโอ้โอ้ยามันกลับหมดฤทธิ์ซะแล้วโอ้ย โอ้ยจะยิงก็แกไงบัดซบเอ้ยเย้ โอ้ชิบหายต้องน่าจะต้องสร้างรางใหม่แล้วล่ะ รางใหม่อะไรโอ้กูจะฆ่ามึงให้หมด โอ้
ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งเลยเขาเลยวางเลยเนาะ ไม่ได้
กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่า ยิงมั่วแล้วตอนนี้กูยิงมั่วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัดไปที่ฝั่งตรงนั้นเหมือนแม่งจะเกือบ เกือบไม่รอดแต่ก็ยังรอด
เขากันกับพี่สาวอะ
เออฉันจะ
กินน้ำกัน
ไปที่ที่อื่นโอ้ โอ้ยจบจบสักทีโอ้ย ที่นั่นไกลๆให้ศัตรูหรือเปล่าวะ
ไปมาก
ยิงอัดโชว์ไปทีนึงเนี่ย มันกลัวให้มันรู้เรื่องไปเลยโอ้ยนี่ต้องเสกสไนแล้วเหรอเว้ย แม่งโคตรลำบาก
มันไม่ใช่มาแวบๆนะแต่ว่าทุกบ้านเลยไม่ต้องถึงขึ้นแล้วข้างบน
เดี๋ยวศัตรูตัวนั้นก็ต้องเกิดใหม่นั่นแหละ
ต้อง
เฮ้ยเบื่อเบื่อจะยิงแกแล้วนะ
สุดแค่เขาไม่
แทนที่เกือบแม่งเสือกไม่รอดแต่ก็ยังรอด เฮ้ยทำไมมันยังรอดอยู่วะกูจะต้องฆ่ามันให้มันดีเลยแหละ เฮ้ยมันมัน ชี้ฟ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คอยไม่บอกอ่ะ
ตรงมันจะต้อง
คอยแล้วบอกบอกขาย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  แล้วมันอยู่ไหนหาซื้อมาหมด
ไปยิงประมาณนี้แหละใช่ไหม ใช่ไหมแบบแบบลงเอาละ เออโอเคโอเคผมลงไปแล้วนะฮะโอเคบาย เออเออ เอออย่าบอกนะ จบ โอ้ยกดก็ปิดปิด